นี่ครับ หน้าตามัน เครื่องเยอะๆ หอมๆ ไปเลย แซ่บๆ นำกันนะพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ฝากคลิปต่อไปนำนะครับ กล่าว สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้องทุกๆ คนนะครับเด้อ ช่องฮักอีสานนะ Channel ครับ มื้อนี้ออกมาบ้านนาครับ มาเล่นนำน้าครับ เลิกงานมา ก็ได้สิพามาเบิ่งนี่ครับ ข้างหลัง เราปลูกพริก ปลูกตะข่าครับ สิพาเบิ่งครับ กับมาผักไส้ครับ นี่ผักไส้น้อย งามหลายครับ ผักไส้ขึ้นตามธรรมชาติครับ นี่แม่นเบิดเด้พี่น้องนี่ นี่ยอดผักไส้เท่านั้นครับ ขึ้นเองครับนี่ อันนี้จะเป็นข่าครับ นี่ อันนี้ต้นเตยครับ ปลูกข่า ไปพาเบิ่งพริก ปลูกพริกนำ นี่ครับ โอ้ คนครับ บ่ได้หดน้ำเลย สระเนี่ย น้ำแห้งหมดครับพุ่น นะครับ น้ำแห้งหมด บรรยากาศ หน้าฮ้อน ฮ้อนอีหลีครับผม นี่ นี่ก็จะเป็นสวนพริกครับ นี่ พอได้เก็บอยู่เก็บกินอยู่ครับนี่ นี่ พริก นี่แหละครับ บรรยากาศอีสานบ้านเฮา เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งวัตถุดิบสิเฮ็ดเมนูมื้อนี้ครับผม นี่ พาสิเฮ็ดหยัง อันนี้ก็เป็นสวนพริกคือกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เราปลูกไว้ พริกทั้งนั้นเลย ไปพี่น้อง ไปเบิ่งวัตถุดิบกันครับ นี่ครับ หนูใหญ่ครับ หนูพุกใหญ่ มาเฮ็ดเป็นเมนูครับพี่น้อง นี่ ตัวใหญ่ครับ ดีๆ เด้ครับ เบิ่งติ โหนะ นี่ครับ ตัวเดียว สิมาเฮ็ดเป็นเมนู นี่ครับ ปลีกล้วยสามอัน แล้วก็เนี่ยครับ ผักผมหั่นไว้เรียบร้อยแล้วครับ มีต้นหอม ผักกีตู ใบแมงลักนะครับ กับผักชีลาว อันนี้ผมก็สิสับก่อนพี่น้อง เฮ็ดเป็นเมนูแล้วพี่น้องเด้อ ติดตามเบิ่งนะครับเด้อ ว่าเฮ็ดเป็นเมนูหยัง นี่นะครับ ทีเด็ดเลย ตัวอย่างใหญ่ สามหัวครับ ปอกเรียบร้อย ให้ทำการสับที่นี่ นี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตสับก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดเป็นเมนูหยัง ถ้าเบิ่งอีกทีหนึ่งครับ นี่พี่น้อง <coughs> สับเรียบร้อยครับ ปลีกล้วยได้เนี่ย แช่ใส่น้ำเกลือครับ เรียบร้อย อันนี้ก็เป็นหนูตัวหนึ่งครับ นี่ เห็นปะ นี่ โอ้ ได้หลายครับพี่น้อง เดี๋ยวจะทำการปรุงครับ นี่ สิหมกเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้หมกหนูใส่ปลีกล้วยครับ เมนูอาหารอีสานครับ ที่เป็นพ่อใหญ่แล้วเป็นคน ถ้าเบิ่งอีกทีหนึ่งครับ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเด้อ บัดที่นี่ที่เป็นการปรุง นี่นะครับ พริกลงไปครับ พริก ตะไคร้ หอมๆ หอมแดงครับ เพิ่งเฮ็ดครั้งแรกเลยครับเด้อ หมกเลย ตัวจะหมกหม้อ นี่
ซึ่งไงซึ่งหน่อย
ใส่ ซึ่งไง
เออ ซึ่งไง
ผงนัว
เอาไว้เป็น
ไปแต่หนึ่งไง
อันนี้มันหัว บ่ทันได้เอาไอ้อันนั้นยามัน
โอ้ย สิบ่ไหลแต่บ่เนี่ย
โอ้ย หัวบ่น้อยๆ นึง
ผงนัว
บ่ทันได้เอาแนวพอติดสังกะสียามัน เอามาแล้วล่ะ แนวติดสังกะสีก็ได้
น้ำปลาร้า ใส่เข้าไป น้ำปลานิดหน่อย
ปลาพอบ่ล่ะ
พอ
บ่พอเอาอยู่หั่น
คลุกเคล้าครับ คลุกเคล้า
เห็นมาว่าเดี๋ยวนี้แต่น้อยนะ
ฮะ
แต่น้อยน้ำปลาบ่เห็นมาเลยเดี๋ยวนี้
กินเค็มไรเถอะ ก็รู้ว่ารสชาติมันออกมาอย่างไงนี่ นี่ครับ คลุกเคล้า ใส่ปลีกล้วยเลยครับ
พอดียังตองเฮา
น่าว่าพอดีวะล่ะ
เหี่ยวยัง
ใส่ปลีเข้าไปครับ
ตองเฮา ว้าย ไปร่นมันยังอยู่
ใส่เข้าไป ใส่ได้หลายเลยครับเนี่ย ผักแซ่บ ใส่หมกใส่ปลีนี่
มันบ่หลายเลยนี่ มันยุบลงข้าวเดียวเนาะ
นี่
เออ มันแดดข้าวเดียว
โอ้ แดดมันฮ้อน แดดฮ้อนแฮงเว้ย
อันนั้นไว้จิ้ม
นี่ครับ
ไว้แต่จิ้ม จิ้มตอง
ตอกนี่เต็มอยู่
เออ เอามา ตอกมา เอามีดแหลมๆ หน่อย เออ เอามา เอาเลยเหรอ
โอเคครับ นี่ที่เด็ดอีกอย่างหนึ่งครับ ต้นหอม ผักชีลาว แล้วก็ใบแมงลัก ผักอีตู่อะไรพี่น้อง ใส่เข้าไป เมนูอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อนี่
ชีลาว หอม
ผักเดี๋ยวนี้แพงพี่น้องเอ้ย ผักก็เลย คลุกเคล้า คลุกเคล้า ใส่น้ำปลาอีกหน่อยครับ
เราเอาขวดน้ำปลามาลูก
ยานมันจางพอแล้วล่ะน่ะเดี๋ยวซ้ำนี่พอแล้ว
เอามาไว้
เพราะว่าเรา
อีกขวดนึง
บ่กล้าซิมเนี่ย <laughs> ซิมบ่ได้เด้หนูบ่ทันสุก นี่ เรียบร้อยครับนี่ เดี๋ยวหน้าเราจะห่อเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเบิ่งเราห่อกับตอน หนึ่ง มาแล้ว ไอ้หน้าเป็นคนห่อมาที่นี่
มีดที่นี่ก็เลยข้าม พี่มีดที่พี่
นี่ครับ หน้าตามัน เครื่องเยอะๆหอมๆไปเลย เดี๋ยวแต่เบิ่งหน้าห่ออีกทีนึงครับ นี่ครับ กำลังห่อได้พี่น้องเด้อ หน้าเป็นคนห่อครับ นี่ ว่าที่ได้จักมก ผมห่อบ่เป็นนะพี่น้องเอ้ย อันแน่ หลานไส้ ซอย
มีปลาเล่มเล่ม
เมนูนี้เที่ยที่ได้กินนี่ก็ใช้เวลาโดนเติบเด้อ มีไม้จิ้มแขวเนาะสำเร็จเนาะ
ดีแล้ว
โอ้เห็ดปลาเนียดแท้เอางั้นละเออเนี่ย กรรไกรมีบ่กรรไกร
ไก่
ไก่มาตัดเออกรรไกรมาตัดเลย
ไม่ไก่อยู่
นั่นละ
เห็นปะ
เออ
เออกรรไกรมาตัดเลย
ซ้ำนี่ก็โอเคเลยล่ะ
นี่ เรียบร้อยครับหมกแรกพี่น้อง อย่าแต่ โอ้ยมันซ่อนกันได้บ่น่ะซึ่ง ถ้าวางซ่อนกันได้บ่หมกกันบ่
ส่วนได้
เออมันซ่อนได้อยู่ดอก
แต่มันนั่นแต่มันหน่อยมันนั่นเฮาก็เอาหวดเลย
เออใส่หวดก็ได้
เออแต่มันหลายอ่ะ แม่นบ่ล่ะ
ใส่หวดก็ได้เฮ็ดคือยังหนึ่งเขา
เออ
นี่ จ้าๆเลยพี่น้อง ตักไอ้ หนูใส่น้ำเนี่ยล่ะฮะเจียผู้บ่ถือกหนูดิ
ว่ามา แสดงว่าคนนั้นดวงบ่ดี
ครับ
ผู้ใดดวงดียังสิถืกหนูเด้อ
แล้วแต่ดวงเนาะ
ดวงบ่ดีบ่ถืก
โอเค นี่นะครับ หมกที่สอง เออนั่นแหละ นี่ครับ
สิมกหยามกใส่มก
โอเค แล้วให้น้ำห่อก็เด้อพี่น้องเด้อ จึงเบิ่งอีกที่หนึ่งครับ ว่า สิได้จักหมก หนูตัวหนึ่ง จังใดกะถ้าเขามารับชมแล้วก็ฝาก กดติดตามเป็นกำลังใจนำด้วยครับเด้อ แต่เบิ่งตอนหน้าห่อเสร็จครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวนับเช็คเบิ่งครับว่าได้จักหมก นี่
เนี่ย
หมกสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ยเสียสีแล้ว นี่ หนึ่ง สอง สามสี่ห้าห้าหมกแล้ว หก เจ็ด แปด เก้าสิบ 11 12 13 14 15หมกพี่น้องนี่แหละ
โอ้ย
หนูตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อนี่
เอามาหนึ่งเอานั่นมาเลยลูก ฮะซึ่ง เอาหวดมา
ได้15 16หมกครับนี่
ซึ่งใส่บ่ได้หรอก
เดี๋ยวจะ
ซึ่งมันน้อย
ทำการ หนึ่งครับวันที่นี่
เอาหวดนั่นละมาโลด
นี่ เรียบร้อยโอ้ใช้เวลาเลยพี่น้องเลย เที่ยที่ได้กินกันเลย เป็นไง นี่ ซึ่งนี่พ่อครับเปลี่ยนไหม ถ้าเบิ่งได้พี่น้องเด้อ นี่ครับ เดี๋ยวสิใส่ หวดได้เด้อพี่น้องเด้อ ใส่หวดเลย ซึ่งหน่อยครับ
โอ้ นี่ร้ายไป
ใส่คือเฮานึ่งข้าวล่ะลูก
โอ้ อีกนิดหน่อยนะ
อู้
เอาไปข้างมาเลย
น้าเพิ่นสิไปเอาโฟมครับ เฮ็ดงาน ไปเล่นนึ่งไว้ถ่าลาวละบัดนี้ แต่แบ่งพี่แบ่งน้องกินนำกัน นี่ เรียบร้อย ไปพี่น้อง ไปดูกัน นี่ ใส่หวดเลยพี่น้อง ถ้าเบิ่งตอนมันสุกเด้อพี่น้องเด้อ อีกทีหนึ่งครับ ว้าว นี่พี่น้อง เดี๋ยวสิแกะลองเบิ่งครับ นี่ ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งแหละครับ หมก ถ้าเบิ่งนะครับเด้อ หน้าตามันจะออกมาเป็นอย่างไร โอ้ หมกหนูใส่ปลีกล้วยครับ น่ากินมากพี่น้อง หอม หอม เดี๋ยวชิมมันก่อน ได้ผ่านเกณฑ์บ่ <laughs> จับเลยพี่น้อง รสชาติพอดีเลยครับ นี่ครับหน้ามากพอดีครับ นี่
บัว มาไหวเนี่ย
หน้ามาพอดีมาพอดีแล้วมากินพร้อมกันเลย
บัว บัว หรือรถหลายหรือยังไง
นี่พี่น้อง ถ้ามาคลิปนี้ก็
จะบ่ได้ไป
ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับเด้อนี่ครับ หมก หนูใส่ปลีกล้วยครับ แซ่บๆนำกันได้พี่น้องเด้อ จังใดก็ ฝากคลิปต่อไปนะครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ นี่